หวัดดีค่ะ เมย์ค่ะ วันนี้เมย์จะมาเล่าประสบการณ์ที่เจอมาจากการไปตั้งแคมป์คนเดียว ในสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานแห่งความสยองขวัญเลยค่ะ นั่นก็คือ หมู่บ้านฮานิว เฮบิมูระ ในจังหวัดไซตามะ ชื่ออย่างเป็นทางการของที่นี่คือ หมู่บ้านไผ่ค่ะ ที่นี่หลายคนอาจจะรู้จักกันดี เพราะเป็นสถานที่ผีสิงที่มีชื่อเสียงมากๆ และเป็นต้นแบบของฉากในเกมสยองขวัญชื่อดังอย่างไซเรน ได้ยินว่ายูทูบเบอร์ชื่อดังหลายคนก็เคยมาที่นี่ค่ะ และไม่ว่ามองไปทางไหนก็เกิดปรากฏการณ์ทางจิต ได้ยินแบบนี้แล้วแน่นอนว่าเมย์ก็อยากจะลองมาตั้งแคมป์ค้างคืนที่นี่ดูสักครั้ง ก่อนมาเมย์ก็หาข้อมูลมาบ้างค่ะ ดูเหมือนว่าการตั้งแคมป์บนภูเขาจะไม่ผิดกฎหมาย และที่นี่ก็น่าจะพักค้างคืนได้ เตรียมตัวเสร็จก็ออกเดินทางค่ะ ครั้งนี้ขนสัมภาระมาเยอะกว่าครั้งก่อน อุปกรณ์ก็เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ ทั้งเต็นท์ ถุงนอน แผ่นรองนอน ปกติจะพักโรงแรม แต่ครั้งนี้ต้องกางเต็นท์เอง เลยต้องไปตั้งแต่กลางวัน ขับรถมาถึงภูเขาแล้ว บรรยากาศดีมากค่ะ เย็นสบาย แต่แล้วฝนก็เริ่มตกค่ะ แย่ที่สุดเลย แม้ฝนจะตกตามที่คาดไว้ แต่มันก็แย่จริงๆ แถมยังมีคำเตือนฟ้าผ่าอีกด้วย ถึงอย่างนั้นก็ยังตัดสินใจมาค่ะ เดินทางตามระบบนำทางมาเรื่อยๆ แต่แล้วแม้ก็หลงทางค่ะ งงเลยว่าทำไมถึงออกมาถนนหลักก่อนหน้านี้ พยายามหาทางเข้าอยู่ 20 นาที ในที่สุดก็เจอทางเข้าค่ะ ต้องเดินเท้าเข้าไป แบกอุปกรณ์แคมปิ้งหนักๆ เดินเข้าไป เดินเข้าไปไม่นานก็เจอซากปรักหักพังทันทีค่ะ มีทั้งหลุมฝังศพและศาลเจ้า บ้านร้างก็มีเยอะเลย ถ้ามาตอนกลางคืนนี่คงกลัวตายแน่ๆ เจอเสาโทรศัพท์ที่งอ 90 องศา คิดในใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มองไปข้างหลังก็เห็นซากปรักหักพังเต็มไปหมด ที่นี่คือฮานิว เฮบิมูระ หรือหมู่บ้านไผ่ในอีกชื่อที่เป็นต้นแบบของเกมไซเรน เขาเล่ากันว่าจนถึงปีพ.ศ. 2498 มีคนอาศัยอยู่ 44 คนที่นี่ค่ะ ที่ทางเข้าหมู่บ้านมีรูปปั้นจิโซทั้ง 6 ประดิษฐานอยู่ แล้วก็ยังมีซากปรักหักพังอีกมากมาย ในหมู่บ้านก็มีศาลเจ้า ที่นี่เคยเกิดคดีฆาตกรรม และเมื่อไม่นานมานี้ก็มีเหตุวางเพลิง นั่นอาจเป็นเหตุที่ทำให้อาคารหลายหลังถูกไฟไหม้ เขาว่ากันว่ามาที่นี่แล้วปรากฏการณ์ทางจิตจะไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งการได้ยินเสียงและการรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ เจอรูปปั้นจิโซแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะขอค้างคืนที่นี่นะคะ จะไม่ทำอะไรแปลกๆเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีเงินถวาย แต่จะนำเครื่องบูชามาถวายทีหลังนะคะ เดินสำรวจหาที่กางเต็นท์ อยากจะตัดสินใจว่าจะตั้งเต็นท์ตรงไหนให้เสร็จก่อนมืด เจอที่ว่างๆดูดีค่ะ แต่แล้วแสงก็เริ่มหมดแล้วค่ะ แย่แล้วที่ตรงนี้ก็ดูดีนะคะ เป็นที่ราบดีจังเลย แต่ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ขณะที่กำลังจะกางเต็นท์นี่แหละค่ะ ได้ยินเสียง เหมือนเสียงคนเลย มาจากท่ามกลางซากปรักหักพัง ได้ยินชัดเลยค่ะ รอเดี๋ยวตัดสินใจกางเต็นท์ตรงนี้ค่ะ ใกล้รูปปั้นจิโซ ถัดจากซากปรักหักพังศาลเจ้าก็อยู่ใกล้ๆด้วย พอเริ่มกางเต็นท์นี่แหละค่ะ งงไปหมดเลย นี่คือเต็นท์ชั้นในใช่ไหม ทำไมมันประกอบยากขนาดนี้ ควรซื้อเต็นท์แบบกางง่ายๆมามากกว่า แย่แล้วมันยากจริงๆนะคะ การกางเต็นท์เนี่ย พอใกล้จะเสร็จ ได้ยินเสียงอะไรอีกแล้ว เสียงอะไรน่ะ รอเดี๋ยวนะคะ อยู่ๆก็รู้สึกกลัวขึ้นมาทันที กางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะ แต่ฟ้ามืดแล้ว ได้ยินเสียงแปลกๆ แย่แล้ว แย่แล้ว ได้ยินเสียงฝีเท้าด้วยค่ะ มันมืดเกินไป ข้างในเต็นท์ก็มืดสนิท ไม่มีแสงเลย น่าทึ่งจริงๆ บริเวณรอบๆก็เป็นแบบนี้ค่ะ เมย์กลัวค่ะ
เวลา 18:43 นาที เมย์ตัดสินใจว่าจะลงจากภูเขาไปอาบน้ำค่ะ รบกวนรูปปั้นจิโซนะคะ จะถวายเครื่องบูชาให้ค่ะ หาเงินในกระเป๋าสตางค์วางเงินไว้ 500 เยน พอเห็นใบหน้าของรูปปั้นจิโซแล้ว รู้สึกสงบมากๆเลยค่ะ ไม่มีความกลัวเลย ใบหน้าท่านน่ารักมากๆ ขออนุญาตไปอาบน้ำนะคะ กลับมาจะมาสำรวจที่น่ากลัวนี่อีกครั้งค่ะ มาถึงบ่อน้ำพุร้อนแล้วค่ะ อยู่ติดสถานีรถไฟเลยค่ะ สวยงามมาก มีร้านค้า ร้านของฝาก ร้านอาหารเยอะแยะเลยค่ะ เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่ดีมากๆเลยค่ะ สดชื่นมาก ได้พักผ่อนเต็มที่ พอจะกลับนี่แหละค่ะ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ตอนกลางวันกับตอนกลางคืนนี่คนละโลกเลย เมกลัวหมีจะออกมา ถนนกลับนี่ก็น่ากลัวมาก หมอกก็ปรากฏขึ้นมาด้วยค่ะ กลับมาถึงทางเข้าฮานิยุเฮบิมูระแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง ฝนตกหนักมากค่ะ สวัสดีตอนเย็น กลับมาแล้วค่ะ หมอกหนามากจริงๆ มองแทบไม่เห็นอะไรเลย เดินไปเรื่อยๆ ได้ยินเสียงฝีเท้าตามมาข้างหลังด้วยค่ะ ตอนนี้เวลา 23:30 นาทีกลับมาถึงเต็นท์แล้ว บอกรูปปั้นจิโซว่ากลับมาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงลึกลับดังออกมาจากจิโซด้วยค่ะ เสียงอะไรน่ะ แย่แล้ว ขยับไม่ได้เลย เขาเล่ากันว่า รูปปั้นจิโซเคยถูกขโมยไปก่อนหน้านี้ แล้วก็มีเหตุวางเพลิงตามมา เขาว่าการวางเพลิงอาจมีสาเหตุมาจากคำสาปของจิโซ มาเช็คเต็นท์ เมย์คิดว่าเมย์ปิดเต็นท์แล้วนะ ปกติก็ปิดอยู่แล้วค่ะ เพราะฝนตก แต่เต็นท์มันเปิดอยู่ค่ะ แล้วข้างในก็เปียกไปหมด เมย์นี่มันงี่เง่าจริงๆ รอบๆตัวก็มีเสียงดังค่ะ อยู่นิ่งๆไม่ได้เลย ความกลัวเข้าโจมตีทันที เมย์กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย มาอยู่ในสถานที่ที่น่าทึ่งในทางที่น่ากลัวแบบนี้ได้ยังไง เมย์ตัดสินใจสำรวจหมู่บ้านตอนกลางคืนค่ะ ตอนนี้มันกลางคืนแล้ว เดินไปทางขวาตามแผนที่ที่เมย์ทำ เจอซากปรักหักพังมากมาย ศาลเจ้า เจอทางตัน ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ เสียงหยดน้ำกระทบหลังคา บ่อน้ำ แม่น้ำ บรรยากาศมันรกร้างจริงๆ เดินสำรวจไปตามทาง เจอสิ่งของเก่าๆ จักรยานเก่าอายุ 60 ปี แฮนกับอานยังเป็นแบบสมัยก่อนเลย เจอซากบ้านที่ถูกไฟไหม้ แต่โครงสร้างเดิมยังอยู่ น่าขนลุกมากขึ้น เมื่อของดั้งเดิมยังคงอยู่ เสี่ยงต่อการพังทลายมาก เห็นหม้อหุงข้าว เตาแก๊ส อ่างอาบน้ำเก่า อ่างอาบน้ำเก่า แปรงหวีผม ขึ้นไปชั้นสอง เจอหนังสือพิมพ์ติดอยู่บนเพดาน ด้วยเหตุผลบางอย่าง หนังสือพิมพ์ก็ติดที่เพดานค่ะ มีหัวข้อข่าวที่น่ากลัวเกี่ยวกับมนุษย์ พยายามซูมเข้าไปดู มันหลุดโฟกัสค่ะ น่ากลัวจริงๆนะคะ เดินต่อ เจอค้างคาวสองตัว แล้วก็ได้ยินเสียง เหมือนเสียงวิทยุหรือทีวีเลยค่ะ ได้ยินจากหลายที่เลย เสียงอะไรก็ไม่รู้จริงๆค่ะ เดินไปเจอสะพานด้วย ค่อนข้างแข็งแรง เดินข้ามไป ถนนทอดยาวไปเรื่อยๆ ที่นี่เป็นหมู่บ้าน อาจจะเชื่อมกับหมู่บ้านอื่นรอบๆก็ได้ แต่สุดท้ายก็เจอทางตันอีกแล้วค่ะ เจอหลุมฝังศพอีกครั้ง ซากอาคารที่ยังคงรูปแบบเดิม มีทั้งอ่างอาบน้ำและห้องสุขาเก่า คิดว่าทำไมถึงมีรอยสัตว์ทั้งที่ถูกทิ้งร้างมา 60 ปีแล้ว คงเพราะสัตว์ผ่านไปผ่านมาค่ะ
เขาเล่ากันว่าในแถบจิจิบุนี้มีธรรมเนียมที่น่ากลัวเหมือนในมังงะหรือหนังเลย เป็นความสามัคคีที่น่าขนลุก เพื่อนของเมญาติมาจากจิจิบุ เขาก็บอกว่า เวลาคนนอกเข้ามา ทุกคนจะรังแกพวกเขา เดินต่อไปได้ยินเสียงจากข้างหลังอีกแล้วค่ะ เสียงฝีเท้า เดินมาถึงลานกว้าง เจอชามวางคว่ำหน้าอยู่ค่ะ ขนลุกไม่หยุดเลย ทำไมชามถึงคว่ำอยู่ มันเป็นการร้องไห้ถึงอะไรบางอย่างหรอ เป็นเสียงสัตว์หรอ ไม่เหมือนกัน เจอหินที่ไม่ใช่หินธรรมดาค่ะ มีตัวอักษรสลักไว้ เดือนที่ 16 ไม่มีเดือนที่ 16 นะคะ ชามคว่ำก็มีหลายใบเลยค่ะ ใกล้ๆหลุมฝังศพ ตอนกลางคืนอยู่ในเต็นท์นี่แหละค่ะ ได้ยินเสียงครวญครางจากข้างนอก ถ้าตั้งใจฟังดีๆ มันน่ากลัวมาก รู้สึกเหมือนถุงพลาสติกมาโดนขา ไม่ชอบเลยค่ะ เป็นไปไม่ได้ ทำไมเมย์ต้องมานอนที่นี่ด้วยนะ ได้ยินเสียงแปลกๆ ปนกับเสียงฝน เสียงฝนก็เหมือนเสียงฝีเท้าจริงๆค่ะ เวลานี้ 01:14 เมย์นอนไม่หลับเลยค่ะ วางกล้องไว้แล้ว พยายามนอน 30 นาทีผ่านไป ยังนอนไม่หลับ 1 ชั่วโมงผ่านไป ผสมกับเสียงฝน เมย์ได้ยินเสียงลากและเสียงฝีเท้า ได้ยินอยู่นานมาก เมย์กำลังจะเป็นบ้าค่ะ คิดอย่างจริงจังว่าจะลงจากภูเขาดีไหม อย่างไรก็ตาม เมย์เอาชนะความกลัวนี้ได้ด้วยการสวมหูฟังตัดเสียงรบกวนค่ะ น่าจะหลับไปก่อนตี 5 ตื่นเช้ามาฝนหยุดแล้วค่ะ บรรยากาศสดใสสวยงาม เห็นซากปรักหักพังในแสงเช้า มันแตกต่างไปจากเมื่อคืนโดยสิ้นเชิง น่าทึ่งมาก เก็บของทำความสะอาดเสร็จแล้ว ใช้เวลานานมากเลย เมย์กำลังจะกลับบ้านค่ะ เริ่มมีหมอกหนาอีกแล้ว ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณมาก แม้จะนอนไม่หลับเลย แต่ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่ดีนะคะ สรุปแล้วที่นี่คือหมู่บ้านไผ่ การตั้งแคมป์ในจุดผีสิงมันยากกว่าที่คิดจริงๆค่ะ คืนนั้นเมย์เกือบจะเป็นบ้าไปเลย ได้ยินเสียงต่างๆ มีเสียงบางอย่างลากไป และเสียงฝีเท้า เสียงฝนมันเหมือนอย่างนั้นหรอ เมย์ก็ได้แต่จินตนาการไปต่างๆนานา คนที่ลากเกวียนออกไปข้างนอก เมย์เอิดไม่ได้ที่จะจินตนาการถึง ผีที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้น ถ้าเมย์ไม่มีหูฟังตัดเสียงรบกวน คืนนั้นเมย์คงตายไปแล้วค่ะ จริงๆ คิดว่าจะกลับบ้านดีไหม คงต้องคิดทบทวนเรื่องการไปอยู่ในสถานที่ผีสิงในอนาคต อย่างไรก็ตาม เมย์ก็จะไปตั้งแคมป์ต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ